เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DRONE หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวสีวาล์วด้วยนะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ ชุดสีเดิมนะครับ เป็นสีแดงดำนะ เดิมจากโรงงานสีสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยนะฮะ คอนโซลยังดำๆอยู่เลยนะครับผมไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นเองนะฮะ รถสวยมากๆเลยนะ ได้เป็นท่อเดิมนะครับ คันนี้นะเดิมๆทั้งคันเลย พร้อมขับขี่ใช้งานเลยครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับผมใช้งานได้ยาวๆเลยฮะร่องยังลึกๆอยู่เลย อ่า คันนี้นะครับ พร้อมเติมน้ำมันขับกลับเลยนะฮะ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะ อ่า อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย เครื่องเดิมนะครับ ข้างเดิมนะ ไม่ดังแน่นอน ควันไม่ไหลนะครับ ระบบไฟติดครบนะ รถคันนี้สวยๆเลยนะครับ พร้อมขับขี่ใช้งานนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับ คันนี้นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ แปดพันสอง โลเท่านั้นเองนะครับผมนะ มาฟังเสียงท่อกันเลย อ่า ท่อจะประมาณนี้เลยนะ เครื่องเงียบๆเลย รถพร้อมขับขี่ใช้งานเลยครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ คันนี้นะครับ เปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ คันนี้นะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ผมยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย อ่า ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเหมือนกันครับผม